กิจกรรมข้อ 1 ให้นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์ โดยเขียนหมายเลขลงในดอกไม้ แล้วนำประโยคไปเขียนให้เป็นเรื่องราวต่อเนื่องกัน ข้อ 1 นะคะ พี่กำลังระบายสีน้ำอย่างตั้งใจ ข้อ 2 ผมตกใจรีบขอโทษพี่ 3 ผมวิ่งเข้าไปจับแขนพี่ 4 พี่โมโหแต่ก็ให้อภัยผม 5 ผมสัญญาว่าต่อไปจะระวังตัวให้มากขึ้น 6 ผมทำสีที่ภาพของพี่เลอะเทอะ เรียงใหม่ค่ะ 1 นะคะ เขียนเลข 1 ลงไปเลยนะคะ พี่กำลังระบายสีน้ำอย่างตั้งใจ ต่อไปค่ะ 2 เติมเลข 2 นะคะ ผมวิ่งเข้าไปจับแขนพี่ 3 เติมเลข 3 ค่ะ ผมทำสีที่ภาพของพี่เลอะเทอะ 4 เติมเลข 4 ค่ะ ผมตกใจรีบขอโทษพี่ 5 นะคะ เติมเลข 5 พี่โมโหแต่ก็ให้อภัยผม 6 เติมเลข 6 ค่ะ ผมสัญญาว่าต่อไปจะระวังตัวให้มากขึ้น ต่อไปค่ะ เรียบเรียงเรื่องราวได้ดังนี้นะคะ พี่กำลังระบายสีน้ำอย่างตั้งใจ ผมวิ่งเข้าไปจับแขนพี่ ผมทำสีที่ภาพของพี่เลอะเทอะ ผมตกใจรีบขอโทษพี่ พี่โมโหแต่ก็ให้อภัยผม ผมสัญญาว่าต่อไปจะระวังตัวให้มากขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 ให้นักเรียนฝึกเขียนเรื่องสั้นๆจากประสบการณ์ของตนเอง ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในครอบครัวหนึ่งเรื่องนะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะ ในวันหยุดที่ผ่านมา คุณพ่อคุณแม่พาฉัน และน้องชายไปเที่ยวทะเล ที่จังหวัดชลบุรี ฉันชอบเล่นน้ำทะเลมาก น้ำทะเลมีสีฟ้าสวยสด ส่วนน้องชายของฉันชอบก่อปราสาททรายเล่น ฉันจึงมีความสุขที่ได้ไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวของฉัน อันนี้ตัวอย่างนะคะ อ่านอีกครั้งนะคะ ตัวอย่างนะคะ ในวันหยุดที่ผ่านมา คุณพ่อคุณแม่พาฉันและน้องชายไปเที่ยวทะเลที่จังหวัดชลบุรี ฉันชอบเล่นน้ำทะเลมาก น้ำทะเลมีสีฟ้าสวยสด ส่วนน้องชายของฉันชอบก่อปราสาททรายเล่น ฉันจึงมีความสุขที่ได้ไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวของฉัน ตัวอย่างนะคะ